โดนชนเหรอ ปราโมทยิงเลย ยิงเลย เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย ยิงเลย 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 บังยิงสวยอะ แต่เวลาเราเตะไม่มีใครถ่ายคลิปอะ ยิงเลย ลุงอาร์ตยิงเลย เฮ้ย <laughs> มีคลิป มีคลิป
เขาเรียกว่า limited
ฮะ
ลูกเรายิง limited เปล่า
อะไร
ดูที่สนามถึงจะเห็น
อ๋อเหรอ
ดูในคลิปไม่เห็น
อ๋อเหรอ
limited
limited นะ เอ้ย สวยงาม พี่พลยิงเลย ยิงเลย เออ ซ้ำไป <laughs> เออ เฮ้ย สวยงาม ได้อยู่ ลุงพลว่าง ลุงพลว่าง ไป สวยงาม ป่ามด ป่ามด ปั่นไกลเลย ป่ามด ยิงเลย ยิง เออ <laughs> เปิดหน้าเลย ลุงอาร์ตว่าง เปิดมาเลย ลุงอาร์ต ลุงอาร์ต สวยงาม เปิดมา ลุงอาร์ต โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ปกติไม่พลาดนะเนี่ย <laughs> เปิดขึ้นหน้าเลย เนี่ย ขึ้นหน้าเลย ติดไป ติดไป เปิดเลยเนี่ย ลุงพลว่าง เปิดมา ลุงพล เอา ปล่อยออกไป ปล่อยออกไป เฮ้ย ไปแล้ว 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 ไม่ต้องเสียใจ ลงมาช่วยด้วย ลงมาช่วยด้วย ลงมา ลงมาดิ ลงมา เนี่ย ลุงอาร์ตว่าง ไป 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลุงอาร์ตลงมาช่วยหน่อย ลุงพลลงมา ลงมา บี้ไปเลย สวย บี้ไป บี้ไป ไปดิ ติดตัวเลย ติดตัว ติดตัว ช่วยบัง ช่วยบัง เข้าไป ติดตัว เตะเลย พี่มดเตะเลย เออ <laughs> ไอ้ป่ามดเลย โอ้ หมดเวลาเลย ทีมต่อไป สีเหลือง